Fuck you, Thunder! You can suck my dick. You can't get me thunder 'cause you're just God's fart.
โอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ PKzTV อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม FIFA 3นะครับ ซึ่งเล่น ranking เหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็น ranking 1-1นะฮะ ผมเล่น rank แม่งตกชิบหายเลยนะ ดูสถิติครับ ชนะ 11 แพ้ 6 ยอมแพ้ 2 ครั้ง ยอมแพ้ 2 ครั้งนี่คือหลุดครั้งหนึ่ง แล้วก็กดออกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเปิดเกมกันแล้วนะฮะ โอ้ย และตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนทีมเป็นทีมอินเตอร์เรียบร้อยแบบสมบูรณ์แล้วนะฮะ เอ้ย อินเบลเหรอ เฮ้ย โกเมสอย่า เอ้า เฮ้ย ไอ้บ้า เอ้ย เกือบ เอ้า เอาบาเม่ ชิบหายแล้ว โกเมสอย่า โอ้ เฮ้ย เยลินี่ ดักไว้ ชาบี้ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอา อะไรวะจาน นั่นแหละ ชาบี้ ไอ้บลไอเซเซอร์อะไรอย่าง เรียกชื่อผิดตลอดเลยไอ้นี่ เออ โอ้โห นานี่ ตัวบางๆ ตัวเดียว โดนเบียด แม่ง มาทีนี่2ตัวเลย ปั่นเลยครับ เอ้ย เอา โอ้โห บอลมาหาแล้วเมื่อกี้จะยิง แม่งยิงไม่ได้ เกเบรล เฮ้ย ดูนี่ ฟาบิกัส โน อะไรจาน ห้องไต เอาเอลตันเบนหยุดวิ่งทำไมฮะ อันนั้นวิ่งสวยงามมาก พุ่งครับ มานี่อิงโอ้โห เป็นประตู ตีลังกาไง เอ้ย ตีลังกาแล้วก็ชูมือแบบนี้สองข้าง ยิงแบบไม่มีคำบรรยายจริงๆ สวยงามมากๆ โกเมสเหรอ เฮ้ย อย่านะเว้ย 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 เอ๊ะ สัก เดินเบนโม เตเบส มาดูดิ ชาบี้ บาโกเอเซเซอร์ อัลเคเซอร์ อัลคาเซอร์ อะไรอย่างเนี่ยชื่อมัน ของหน้าผมชื่อไม่เรียกยากมากครับ ชาบี้ เนซ่า ปาโกเอเซเซอร์ เรียกมันอย่างนี้แหละ เตเบส สวย เตเบส เอ้ย ล็อกมา จาน ฟาว เอาฟาวไว้ก่อน เย่ ยิงเลยดีกว่าวะ ยิงละ ยิง ปักยู มุมแคบอย่างนั้นกูก็ โอ้โหแกเบล มึง เพชรฆาตหน้าลิง เอ้า เต้เฮีย ผมจะสกัดออกครับลูกนี้แต่มัน ผมไม่กดผิดอะ คือไม่ได้จะอ่อยให้เขานะเว้ยกูกดผิดจริง ไอเบสล้ำ แน่ โอ้โห เออนั่นแหละ ดีอยู่วะ คือกูไม่ได้ตั้งใจจะให้มึงนะนี่มึงมาฉกบอลเองอะ ไอ้ควย ไม่ทันไม่ทัน เปิดไปนู่นเลย เอา เดน เอาเฮ้ย มั่วมาได้ยิง
Fuck you.
ปีด พ่อมึงตายเซฟได้ไงลูกนี้จะล็อก บังไว้ก่อน บัง เกือบไปแล้วนะมึง สวยนะนี่โอ้โหฟิลิปเป้ลุย ไอ้เหี้ย เออไม่ล้ำแน่ลูกนี้ ล็อกยิง โอ้ ไอ้ควย นั่นไงกองหลังกูหลุดตำแหน่งแล้วนะ ลูดี้แม่งยิงกากกูใช้หมด เฮ้ยเอาตัวสูงๆไปบังหน่อยเออเปเป้ ไมคอนแน่ เอ้ยมันจะลีลาการรับไปไหนสัตว์ เฮ้ยค้าง เป็นไรวะ เมื่อกี้ค้าง มา ยิง เดาว่าซ้ายบนนี่ยิงขวาล่างครับ ทำไมกูต้องเดาผิดด้วยวะมันจะพุ่งซ้าย ไม่ได้บอกว่าซ้ายบนซ้ายล่างฮะ เป็นไงเป็นไง กันครับ ไอ้เพชรฆาตหน้าลิงกันเบลของเรา เอ้ย จีกูเกมหน่อย โอเคสำหรับ PKzTV คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ